แต่ก็ feel แบบ เหมือนเลิกกันแล้วก็เหมือนเขาก็แบบ เออขอให้เราแบบเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะอะไรเงี้ยเออมันก็ ส่งผลกับชีวิตเหมือนกันครับตอนนั้นมัน เหมือนเราเลิกกันเพราะว่าเราเราไม่เรายังไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มตระหนักตัวเองว่า ไอ้ที่มันเป็นอยู่มันไม่ได้ work นะอะไรเงี้ยเราก็ต้องปรับปรุงตัวขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีขึ้นอะไรเงี้ย ก็ก็ได้ได้จากประโยคอะไรอย่างนั้นนะ เศร้าเลย
ผมว่าโตขึ้นนะ เพราะว่าตอนที่เรารู้สึกว่าแบบมันเจ็บมากๆเลย มันจะทำให้เราแบบไม่ได้มองเห็นภาพรวมจริงๆครับ เราจะอยู่ระหว่างคนสองคนนะครับ แต่พอเราอกหักแล้วเราเลิกออกมาแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราทำบางอย่างตอนนั้นนะมันอาจจะไม่ได้แบบรักตัวเองมากพออย่างเงี้ยครับก็พอเรามีประสบการณ์ด้านนี้มันก็จะทำให้เราแบบเข้าใจในความรักมากยิ่งขึ้นครับ
แล้วแต่คน บางคนอกหักแล้วก็จมมากกว่าเดิมก็มียิ่งแบบโทษตัวเองยิ่ง ยิ่งเห็นค่าตัวเองน้อยลงมันก็มีผมเลยรู้สึกว่ามันแล้วแต่คนมากกว่าว่าจะมองไอ้การอกหัก ที่เกิดขึ้นในแบบมุมไหนอะไรเงี้ย
มุกอะไร ผมไม่มีมุกอะ ผมจะแนวแบบคุยมากกว่าครับ ไม่ได้แบบมีมุกอะไร
ก็ผมผมจะเป็นพวกก็ชอบชอบยิงชอบแบบชงอะไรอย่างงี้มากกว่าแบบสมมติดูหนังกันอะไรเงี้ยบางทีเราก็แบบชอบอะ ชอบหนังเหรอชอบเธออะไรเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าจะไม่ได้แบบ เออเป็นมุกแบบขนาดนั้น ตายแล้วเสี่ยวเลย
รักแรกพบก็คือคนที่ผมเล่าเลยนะครับ แบบเขาบอกว่าเธออ่ะไม่ใช่สเปคเรา เธอยังหล่อไม่พอ
เธอยังหล่อไม่พอ
ตั้งแต่สมัยตอนนั้นคือป สี่ ได้ครับ แล้วก็ไปเรียนพิเศษแล้วเจอผู้หญิงคนหนึ่งแบบรู้สึกชอบมากแล้วแบบ เป็นความรักครั้งแรกที่รู้สึกเอออยากอยากเป็นแฟนกับคนนี้ <laughs> แต่ว่าก็โดนเขาปฏิเสธมาครับผม
คือชอบเขานานมากด้วยชอบแบบชอบตั้งแต่อนุบาลสองยันแบบปสองปสามปสี่อะไรเงี้ยเลยคือชอบนานแล้วก็พยายามจะเอาตัวเองไปอยู่ใกล้เขาอะไรเงี้ยเวลาพักกลางวันเราก็จะมีตอนเด็กๆเราจะนอนกลางวันใช่ไหมฝั่งหนึ่งมันจะมีผู้หญิงนอนฝั่งหนึ่งก็จะเป็นผู้ชายมันก็จะมีสองคู่ใช่ไหมครับที่แบบว่าจะได้นอนใกล้กันเราก็จะชวนเขามานอนในตรงเนี้ยทุกวันนอนอยากนอนข้างกันอยากคุยด้วยอะไรเงี้ยเขามีแบบเราเป็นคนไม่เต้นเราเป็นคนไม่ทำกิจกรรมอะไรเลยเขาไปถือพานเนี่ยเราก็ อยากอยู่กับเขาเว้ยก็ไปถือกับเขากิจกรรมมีโรงเรียนให้เต้นไอ้นี่ก็เต้นไม่เป็นก็ไปสมัครไปเต้นกับเขาอะไรเงี้ยอืมตอนเด็กๆ
ผมมาเป็นคนที่แบบขี้เบื่อ แบบเราก็รอความอดทนน้อยรออะไรไม่ค่อยได้ครับ ก็ ตอนนั้นเคยมีแฟนครับ แล้วก็ไปเรียนที่อเมริกา แล้วก็ พอไปเรียนสักพักหนึ่ง ก็รู้สึกมันพอมันเวลามันห่างกันด้วยอยู่ไกลกันด้วยก็ มันก็เริ่มเฟดออกมา ก็ รอประมาณเดือนหนึ่งสองเดือน
ถ้าจำไม่ผิดนะปสาม อนุบาลสองอนุบาลสามห้าปี เหตุผลที่เลิกรอแล้วครับเพราะว่าปสี่แล้วมีเด็กย้ายเข้ามาใหม่น่ารักกว่า <laughs> จริงจริงจริงแบบพอปสี่แล้วมีมีแบบ ย้ายเข้ามาอีกชุดหนึ่งประถมปลายอะไรเงี้ยแล้วก็คนนี้เหมือนไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันเริ่มห้องห่างกันแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็ ก็ชอบคนใหม่ครับ
ก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เพราะเราคู่กันนะครับ on air ทุกวันศุกร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ เวลาสี่ทุ่มนะครับผม และสำหรับใครที่ดูไม่ทันแล้วก็สามารถไปรับชมบน ไลน์ ที วี เวลาห้าทุ่มทุกวันศุกร์
ทั้งไบร์ทแล้วก็น้องวินเราทุ่มเทเราตั้งใจครับ ไม่ใช่แค่เราสองคนทั้ง นักแสดงคนอื่นแล้วก็ทีมงานด้วย ก็อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจติชมได้เข้ามาคุยกันได้ใน แฮชแท็ก ขั้นกูหรือว่า แฮชแท็ก together the series ก็ได้ครับยังไงเดี๋ยวพวกผมจะเข้าไปสิงอยู่ในนั้นแน่นอน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ